สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง ploy boow chanel นะคะ วันนี้นะคะ SAKURA อัปเดตมาใหม่ค่ะ เย้ไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรนะคะ อย่างแรกเราก็มาดูที่เสื้อผ้ากันก่อนเลย โอเคค่ะ ผู้หญิงนะคะมันก็จะมีชุดมาใหม่ด้วยนะ มีชุดตำรวจหญิงนะคะ ใช่ไหมเอ่ย นี่ชุด อย่างแรกก็จะเป็นชุดสร้างช่างนะคะ ชุดช่าง <laughs> น่าจะเป็นช่างซ่อมรถแหละคุณใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นชุดตำรวจใช่ไหม ตำรวจหญิงนะคะ สวยมาก ต่อไปก็จะเป็นทารกนางฟ้า แล้วก็ทารกปีศาจนะคะ นี่ ทารกเห็ดค่ะ แล้วก็ทารกฟักทองนะคะ นี่ <laughs> ฮ่าน่ารัก แล้วก็ทารกที่แบบเดินได้แล้วเป็นนางฟ้านะทุกคนเนี่ยทารกปีศาจก็มีนะ ของผู้หญิงนี่นะคะ ต่อไปของผู้ชายค่ะ ของผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเขาดูก่อนนะ นี่นะคะ ของผู้ชายก็จะมีชุดตำรวจเหมือนเดิมเลย ตำรวจชายหญิงนะคะ แล้วก็ชุดทารกนางฟ้าของผู้ชายนะ แล้วก็ทารกปีศาจของผู้ชายนะทุกคน เหมือนกันเลย อันนี้เห็ดฟักทอง แล้วก็ทารกนางฟ้าค่ะ ของผู้ชายจะมีแค่นี้นะทุกคนนะ มีแค่นี้แหละ ต่อไปเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่ามันจะอัปเดตอะไรมาบ้าง ไปกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะคะ เราจะกดเข้าไปตัวนี้เลย ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เลื่อนดูเลยค่ะ เลื่อนไปเลย อัปเดตใหม่มันก็จะอยู่แถวๆด้านล่างนะเพื่อนๆนะ นี่นะคะแถวๆนี้เลยค่ะ นี่ โอเค นี่นะ A ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋ามาใหม่นะ สวยมากเลย สีออกเหลืองๆนะคะ ต่อไปตัว B ว้าว สวยมาก ตัวนี้ก็สวยมากเลยนะ แล้วก็ตัว C ค่ะ อันนี้ล้มอ่ะทุกคนล้ม สวย อันต่อไปค่ะ เป็นกระเป๋าเหมือนเดิมเลย อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ อันนี้ล่ะ วิเหมือนกระเป๋านักเรียนเลยใช่ไหม มีกระเป๋านักเรียนด้วย อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านักเรียนชาย อันนี้ล่ะ กระเป๋าว้าว สวยมากเลยหุยหยิบได้ด้วยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมหยิบได้ด้วย นี่เปลี่ยนกระเป๋ากลายเป็นสะพายนะคะนี่ สวยมากๆเลยอัปเดตมาใหม่ อ่ะตัวนี้มีแล้ว ต่อไปมือซ้ายมือขวานะเพื่อนๆนะ ตรงนี้เลยเลื่อน นี่นะคะเหมือนกันเลยนี่ จะมีกระเป๋านะคะ กระเป๋าหลายอันมากเลยค่ะ อันนี้ก็สวยไหม อันนี้ก็สวยนะ อันนี้เหมือนแบบกระเป๋าเดินทางเวลาเราจะไปสนามบินนะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็ที่เหมือนที่เราสะพายนี่แหละค่ะ ต่อไปมืออีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย เห็นไหมเหมือนกันเลยค่ะ ชึบ ถืออันนี้ เต็มเลยค่ะ นี่นะคะของที่อัปเดตมาใหม่ ก็จะมีประมาณนี้ อันต่อไปนี่นะคะ จะเป็นวงฟ้าค่ะ เข้าไปในวงฟ้าแล้วก็กดโอเค แล้วมันก็จะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ให้แบบนี้เลยนะคะ ว้าว ไอ้ชน <laughs> ชนกำแพงค่ะ นี่ เท่มากๆเลยทุกคน อัปเดตมาใหม่สวยสวย นี่นะคะ จะมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย อันต่อไป โอเคค่ะ ทุกคนอย่าลืมว่า เอ้ยไม่ใช่สิ ฮ่าฮ่าพูดผิดนะคะ มันจะมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะคะ ไปบ้านไปร้านซูชินะคะ อ้าว มันโผล่มาอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นรุ่นกำลังฮิตแถวๆบ้านเราเลยค่ะ เด็กแว้นกำลังแบบ ท่อดังมากเลยค่ะทุกคน เด็กแว้นบ้านเรานะทุกคนนะ ชน อุ้ยรถเท่มาก เท่มากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ไปเลยไปเลย ว้าว แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รถคันนี้ เฮ้ยเด็กมาทำไมตรงนี้เนี่ย นี่นะคะเพื่อน เหมือนรถแถวบ้านเรามาก เปลี่ยนสีได้ไหมอ่ะ สนุกมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำละครให้ดูทีหลังนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ